ส้มตำตามอำเภอใจกับแมคคาเดเมีย มาค่ะทุกคนคะ นี่เลยค่ะเมนูวันนี้นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกันค่ะ ก็เลยทำส้มตำตามอำเภอใจนะคะ ใส่อะไรกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะมะละกอค่ะต้องมีนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะไปดูในส่วนของมะนาวนะคะ ทุกคนมะนาวก็ออกกันค่อนข้างโอเคเลยนะคะ วันนี้ก็เก็บมาสัก3ลูกนะคะ เห็นแบบเยอะอย่างนี้นะคะ คือบอกเลยว่าลูกใหญ่มากนะคะ โอเคได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเอาสตรอเบอรี่กันต่อนะคะ วันนี้คือออกกันหลายลูกนะคะ เก็บได้ประมาณ 7-8 ลูกนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับราชาแห่งถั่วนั่นก็คือแมคคาเดเมียค่ะ ก่อนอื่นค่ะอยากเห็นต้นของเขาบ้างกันหรือเปล่าคะที่บ้านมอลลี่มีต้นเดียวค่ะ ยิ่งเล็กอยู่นะคะ ก็เพิ่งลงดินไปเมื่อได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ และอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นของเพื่อนบ้านนะคะ ของญาติมอลลี่เองนะคะ ก็ใบของเขาค่ะจะมีความหยักความหนานะคะ ปลูกที่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 400 เมตรเป็นต้นไปนะคะ ถ้าดูแลดีๆเนี่ยเขาบอกว่า 6-7 ปีเลยนะคะ ก็จะออกผลแล้วค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณ 10 ปีขึ้นไปค่ะ โอ้ทุกคนคะมาฟังสรรพคุณของเขาค่ะทึ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นราชาแห่งถั่วกันเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าแมคคาเดเมียค่ะ มีไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอล LDL ค่ะ ซึ่งเป็นไขมันร้ายในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็จะลดความเสี่ยงจากอาการเส้นเลือดอุดตันค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยค่ะ แมคคาเดเมียนะคะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจค่ะ และยังเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญของร่างกายอีกด้วยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะคะ และยังช่วยชะลอความแก่ชราได้อีกด้วยค่ะ และยังช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ มีไฟเบอร์หรือกากใยสูงค่ะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายและป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะคะ ช่วยให้กระดูกและฟันผิวผมเล็บแข็งแรงค่ะ เพราะว่ามีแคลเซียมและแมงกานีสนะคะ และมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและลดความรุนแรงของโรคไขข้ออักเสบได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าราชาแห่งถั่วอย่างแมคคาเดเมียนี่ไม่ธรรมดาน่าทึ่งมากเลยจริงๆค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรยังไงกับเมนูแมคคาเดเมียที่เป็นราชาแห่งถั่วนี้กันค่ะทำเมนูส้มตำตามอำเภอใจนะคะ ต่อมาค่ะเรามาทำการขูดมะละกอแล้วก็แครอทนะคะทุกคนนี่ค่ะ สีสวยสดใสนะคะ ก็เพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มความบันเทิงให้กับเมนูอร่อยของเรานะคะ ทุกคนสีสันสวยงามมากเลยจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน โอ้โหนะคะ แจ่มจรัสมากๆนะคะ มาโขลกพริกกับกระเทียมค่ะ ใส่กะปิลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวโขลกโขลกโขลกคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ใส่แครอทใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาวนะคะ โอ้โห สดชื่นมากเลยค่ะ โขลกๆนะคะ โคเลโคเลให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นำมาใส่ในชามก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยในส่วนของกุ้งแห้งลงไป แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ขาดไม่ได้เลยจ้านะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เตรียมไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ถั่วแมคคาเดเมียของเรานั่นเองนะจ๊ะ แหม น่ากินสุดๆนะคะ มาเทใส่จานกันดีกว่านะคะ ทุกคนจ้า จัดจานเรียบร้อยนะคะ น้ำลายก็เริ่มแตกกระจายนะคะ เพราะว่าความหิวแล้วก็โรยหน้าด้วยถั่วแมคคาเดเมียนั่นเองจ้าทุกคน นี่จัดไปเลยนะคะ ได้เวลากันแล้วจ้า มาทานกันนะคะทุกคนค่ะ อร่อยๆนะคะ โอ้ยก่อนทานเราต้องสวยงามกันก่อนนะคะ ถอดทุกสิ่งอย่างออกนะคะ ได้เวลาสวย เอ้ยไม่ใช่ได้เวลาทานส้มตำตามอำเภอใจที่ใส่ถั่วแมคคาเดเมียกันแล้วนะคะทุกคน โอ้โห
พลาดได้ไงล่ะเวลานี้ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ
อยากให้ทำคลิปอะไรบอกกันมาได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปทานส้มตำกับถั่วแมคคาเดเมียก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย